สวัสดีทุกคนมื้อนี้ก็อยู่กับช่องสไตล์อีสานบ้านนาคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็อยู่ป่าคือเก่าพี่น้องมาหาเห็ดเผาะ เห็นละตอนนี้ แต่ว่าเคลียร์จนเมื่อยแล้วล่ะ กำลังเห็นเนาะ แตกๆนี่ คิดว่าแม่นคักๆ นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็ดเผาะหนัง มันแตกๆเคลียร์เบิ่งบ่
เกียร์
นี่พี่น้อง เห็นอีกอ่ะ นี่
เอาน้ำออกก่อน
โอ้ยนี่ ดอกน้อยๆหนึ่งพี่น้อง กำลังเห็น
เบิด
เบิดแล้วบ่
เดี๋ยวเราก็เจอแล้ว
แม่นอยู่บ่ นี่ เฮ้ยแม่นอีหลี
ดี
นี่ดอกนึง
นี่ดอกหนึ่งพ่อนี่บ่
นี่
นี่
นี่พี่น้อง นี่
นี่นี่นี่พ่อ
ดอกน้อยๆ
อุ้ย
เดี๋ยวเคลียร์หา นี่เขาเห็นไพ่ตะเกียบไว้บน
เออ
ตัวบ่เห็น
โอ้
มีสองดอก เห็นมาตีนมาเคลียร์ นี่ มันเขินมาเคลียร์ไว้
นี่ เกี่ยวกองไว้ให้ชาวผู้อื่น
นี่มอง ออกลายอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเขาก็หาไปแน่ละ
อยู่เป็นหมู่เพื่อนวะ
นี่นะพี่น้องเคลียร์ออกจากนี้ ดอกใหญ่
มองเฮ็ดเพาะเฮ็ดแท้ ที่มันพุ่นเดียวเราอยู่ดี
อุ้ยออกอีกละ
นี่เขาก็เที่ยวหนึ่ง
ไม่ ไม่เบิ่ง
เออ นี่นี่เหงาใหม่เนาะ
เอามองมีคนมาอยู่
เดี๋ยว เคลียร์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เห็น
เพื่อนมายืนอยู่ เพื่อนก็เห็นเพื่อนเขี่ยอ่ะเราก็มาเขี่ยนะมาแล้วก็
เห็นนี่เลยพี่น้อง เคลียร์มัน แน่ดอกหน่อยๆนะ มันก็จำเป็นต้องเอานะเพราะว่าเขาได้เคลียร์ขึ้นมา ได้หลายดอกแล้วเนาะ วางไว้นี่ซะก่อน อุ้ย กระเด็นออกมาเลย นี่พี่น้องเห็นไหม อืม ดอกบ่ค่อยใหญ่ เดี๋ยวเราเคลียร์หามืออีกเนาะ มื้อนี้พี่น้องเฮ็ดพอ ฝนตกน้ำมันเสาะ นี่ นี่แม่นเบิดเลย นี่ ปื๊ด แต่ดอกใหญ่ๆ นี่ก็แม่น โอ้ย นี่ดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง ของมันบ่ถือฝนมันก็ยังอันนี้อยู่เนาะ ได้กำหนึ่งพอดี นี่แต่ดอกงามๆ เห็นอีกแล้วพี่น้องเห็ดเผาะ นี่ สี่ดอก
มาถ่ายที่สาม
นี่ เห็ดเผาะหนัง เห็นบอพี่น้องนี่ ฝนตกแล้วมันเสาะนี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่
เห็น
นี่ ไปย่างกายเนาะ มึงนี้พี่น้อง เห็ดเผาะ ฝนเสาะมัน นี่ แม่นเบิดเลย หลายดอก มีดอกนึง เบิดแล้วบ่ ได้มองเลิก กำ พี่ พี่พี่น้องเห็นไหมนี่ โอ้ย นี่ อยู่นี่ปลาไผ่นี่ เบิดแล้วนะนี่หมุนนี่นี่ดอกนึง พี่ โอ้ย หักดอกก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ก็พอได้เก็บอยู่เนาะ สวยๆเลย ปลามันหกหลาย ไฟบ่ได้ไหม้เนาะนี่ สองดอก ใบใหม่มันผับถมกัน ก็บ่ค่อยเห็นเนี่ยนะ เห็นบ่ แม่เราเคลียร์มาไว้นะเนี่ย อันนี้ก็ต้องท่านนี่ขึ้นจากดินไปเลย ฝนตกน้ำเสาะมัน มันมัน มันอยู่ในใบตอง ใบตองมันหนาหลายนี่ทุกคน เห็นอีกล่ะ พี่พี่เห็นบ่พี่น้อง นี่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  แม่นเบิดได้นี่พี่ พี่ ได้ดอกใหญ่ๆ ปื๊ด เจออีกแล้วทุกคน นี่ พี่ ยังดอกหน่อยๆเนาะ อยู่ในป่าใบตอง แม่นบ่นี่ โอ้ยแม่นอีหลีพี่น้องพี่ นี่มองนะ โอ้ยหมานขนาด อยู่ในใบตอง แม่นเด้นี่คิดว่าหรือบ่แม่น นี่บ่แม่น เป็นแตกๆ หืม ได้อยู่นี่บักใหญ่หมู่บักใหญ่ นี่พี่น้อง เปิดใบตองขึ้น นี่โอ้ยออกล่ามไปเบิด น้อง เบิ่งในพี่น้องแม่เราเห็นอีกล่ะนี่ โอ้ย อยู่ห่างกองขี้ข่วย มันก็เป็นแตกๆไปนะ
อืม ตัวนี้อีกตัว
นี่ เห็นอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าดอกบัวใหญ่แต่ว่ามันก็ แข็งๆแน่ล่ะ พี่ เบิ่ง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  เอาขู่มาใส่ อืม
จอย
เจออีกแล้วทุกคน มาเด้อมาเก็บเห็ด พอ ฝนเสาะ เปิดในใบตองเอาพี่น้องเอ้ยมันหกหลายไฟบ่ไหมมันแต่มันก็เกิด นี่
เออพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดเพาะกับยายเด้อ
พี่ อุ้ยบักลายนี่พี่น้องเอ้ย
พี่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 
อุ้ย ใส่
พี่
อุ้ย จืดขนาดพี่น้องมึงเนี่ยนี่
พี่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 
พี่ อุ้ย เดี๋ยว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 กองไว้ซะก่อนเพิ่นสิบ่เห็น นี่นี่อุ้ย มาเด้อทุกคนเลยมาเก็บ พี่พี่พี่ เมียนหมดเลยนี่ นี่ อุ้ย ตอนสอนมึงเนี่ยพี่น้องนี่ ดอกบักใหญ่เลย ใส่อีกระเบิดหรอบ่
พี่พี่พ่อ
ใส่ อุ้ยมึงเนี่ยพี่น้องมันหลามมาพี่ นี่ อย่าฝ่าเก็บได้ตีให้ถ่ายซะก่อน
พี่พ่อ
พี่ เอายังว่าอย่าฝ่าเก็บเบาอยู่ผัดเก็บไปแล้วพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ย เอาเก็บน้ำแล้วเบาน้ำแล้วก็เก็บไปน้ำ พี่น้องเลยสิบ่ได้เบิ่งนี่นี่กำลังแตกขึ้นนี่ อุ้ย เฮ็ดพอ อยู่ไสอีก เอ้า นี่ มึงเนี่ยพี่น้องกองเดียว เออต้นสอน เฮ็ดพอหนัง เห็นอีกแล้วพี่น้องหมู่เดียวกันนั่นล่ะนี่ มึงเนี่ยนี่ นี่มองหนึ่งนี่นี่ เป็นขาวๆหน่อยๆ พี่พี่ เห็ดเพาะ มันหกหลายแต่ว่ามันก็ยังเห็นอยู่เนาะ มึงแน่พี่น้องเอ้ยมันมาออกอยู่ในป่าคูโคกพี่มึงแน่พี่ อุ้ย แม่เราเขี่ยออกมานี่ แต่ดอกใหญ่ๆ เลย
โอ้ย
พี่อย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่าฝ่า อย่าให้พี่น้องเบิ่งมองนี้ก่อนมึงแน่พี่น้อง นี่พี่น้องมึงแน่พี่เป็นขาวๆอยู่อุ้ย มันหนักหกหลาย นี่นี่นี่ อือ อู้ เห็ดผอเห็ดผอนี่นี่ ให้เพิ่นเบิ่งนี่ อู้ย มึงเนี่ยผู้ ฟังอยู่พี่โอ้ยมันเน่า
เก็บ อืม
เบิดแล้วบ่นี่นี่ พี่ อู้ย
เอ้ยแต่ละกรรมเนี่ยนี่พี่น้องเอ้ย
แบบหลาย
มองละกรรมมองละกรรม
แล้วเนาะทุกคนตอนนี้เขากับเดมาหอดเทียงล่ะ ไปหาเห็ดเพาะมาเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานว่าสิได้ไลฟ์ซ้ำใดเนาะพี่น้องมาไปพาสิพาไปเบิ่ง เมื่อยขนาดทุกคน เคียวสันนี่ป่ามันหกเนาะ บรรยากาศก็ดีดีฝนแดดบ่ออกเนาะมื้อนี้เนาะแต่ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง นี่ผลงานเฮา กระตาบักใหญ่หนึ่ง ได้ประมาณสองโลนี่แหละพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยเด้ แซ่บๆน้ำกันเด้อทุกคนเฮ็ดพอปีนี่ ได้กินน้ำมูแล้วล่ะ หลายคัก เก็บเอาแบบม่วนเลย จะไหนก็ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสไตล์อีสานบ้านนาในเด้อทุกคนเลยฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหน่อยๆเนี่ย คลิปหน้าเฮาสิไปหาหยังฝากติดตามไปเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิจบไว้เพียงซ้ำนี่แหละ